ยังไงล่ะเอาละครับมาแล้วครับกับ Supermarket Together ของเรากรอบเกมคือของขวัญเหรอ
ของขวัญจอยเกมอัพเมื่อกี้ของแพงเลย
อ้าวเหรอ
เงินหมดก็ไม่อยู่แล้ว
<laughs> พี่หนึ่งของขวัญจากพี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งส่งให้ขอบคุณมากครับโอ้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยของขวัญในแอปเนี้ยผมไม่รู้เลยว่าอันไหนราคาอะไร เฮ้ยทำไม ของที่เราสร้างไว้เมื่อวันมันหายไปไหนหมดวะทำไมมันเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมวะ นี่ครับคือซูเปอร์มาร์เก็ตของผมเอง กับมูลค่าสินทรัพย์อยู่ที่ 2,000 ล้านเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่งงมากจัดโซนร้านยังไงวะเนี่ยพนักงานเรามีไม่พอครับมีคนเดียว เศรษฐกิจ ยุคนี้ครับยุคลุงตู่ที่ผ่านมาทำให้ผมไม่มีเงินจ้างพนักงานเลยไหนผมขอดูทางเข้าหน้าร้านหน่อยสิถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเข้ามาจากข้างหน้าใช่ไหมเขาก็จะเห็นแบบมันโล่งๆข้างในมันก็มันน่าเดินดีเว้ย น่าแบบมันทะลุมองทะลุไปถึงหลังร้านไง
ขายไม่ออกบอกนะครับ
ได้ครับผม
เชล100สินค้า0
ครับตอนนี้สินค้ายังไม่มีครับเพราะว่าเติมสินค้าลงเชลฟ์เนี่ย
เมื่อไหร่จะเติมของคะ
โคตรยาก สักครู่ครับผมขอไอ้นี่ก่อนแล้วกันขอวางพวกนี้ก่อนเอ้าว่าไงครับคุณว่าไงครับโหแต่งตัวดูดีเนี่ย นะ นี่ไง
ละสรุปฝนตกพระบิณฑบาตเงอะ
นั่นน่ะสิฝนตกพระบิณฑบาตไงก็เอียงพาดบ่าไว้ข้างหนึ่งใช่ไหมพาดบ่าขวาไว้แล้วก็อุ้มบ่าอยู่อย่างเงี้ย แล้วแกก็มือขวาแกอุ้มบาตรมือซ้ายแกถือร่มเอ้ยไม่
หดหู่เกิน
มือขวาถือร่มไงมือซ้ายแกอุ้มบาตรครับงั้นจริง
พี่เซียนขนาดนี้บวชเลยครับ
ครับผม
ใคร49
<laughs> ไม่มีใช่ไหมเนี่ยผมถามเด็กในสังกัดnarxaผมได้ครับของผมอ่ะ56บวก
พี่
56บวกครับ56บวก ไม่มี49ครับ49คือผมไล่ออกสังกัดผมนี่
เล็กสั้นขยันซอย 5,644,554
49เด็กสั้นขยันซอยด้วยซอยเก่งครับซอยเก่งจริง ตกเที่ยงนี่มาแล้วเข้าชั่วโมงเที่ยงชั่วโมงบ่ายเนี่ย ต้องทำอาหารไง คนซอยก็คือผมอ่ะผมจะเป็นคนที่ซอยหนักที่สุดละ ซอยจน
แปลกๆคุยไรกัน 55จะบ้า 5,600,000
เพื่อนข้างๆตกใจอ่ะ แต่อันนี้เรื่องจริงนะสังกัดผมนี่49ผมไล่ออกนะผมบอกเลย
จะบ้า 45หาซื้อที่กดเอฟเฟกต์มาเลย
โอ้โหร้านผมเป็น no way bro
ตัวเริ่มต้น 3,000
อันนี้เริ่มต้นเหรอโอ้สตาร์3,000
แพง
ถ้าผมเข้าเกียร์นี่ขนาดไหนครับ
คนเล่นไม่ท้อ คนดูไม่ทิ้ง
ใช่ถูก
คนดูพร้อมทิ้ง พัวมาร์เก็ตโอ้ย 555,455
ครัวมาร์เก็ต <laughs> เจ๋งไหม เจ๋งไหมคุณ ไง Poor Market อ่ะ ไง แต่2,000 ล้านนะผมถือทรัพย์สิน2,000 ล้านอ่ะ ไม่ธรรมดา ไม่ตั้งชื่อให้มันแปรผกผันไง ตั้งชื่อให้มันตรงกันข้าม Poor Market ครับไงคุณ teddy bear หัวหมู
เห็นเจ้าของร้านก็เชื่อละโพจริง
โอ้โห
49 49
อย่าดมก่อนอย่าดมก่อน How did you get more money มีคนสงสัยแล้วผมเอาเงินมาจากไหนวะ2,000 ล้าน งงไหมผมได้เงินมาจากไหน2,000 ล้านเลยนะ <laughs> งงดิ ผมแฮกหรือเปล่าผมไม่ได้แฮกนะ ผมแบบ สุจริตครับไอหมอนี่ตกใจใหญ่เลยครับพอดีผมแบบผมมาเล่นเกมนี้ช่วงที่เกมมันเข้าวาง Steam แรกๆใช่ไหมแล้วตอนนั้นอะล็อบบี้ในเกมมันมีอยู่แค่ไม่กี่คนมีแค่ผมกับอีกคนนึงมั้ง
สุดจะโกง
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
ปวดขี้
ผมฟังผมก่อนดิทุกคน <laughs> ฟังผมก่อนคือผมมาเล่นเกมแรกๆที่มันเปิดใช่ป่ะอะไรตอนนี้ผมสมองผมมันตีไปหมดละหลายคำถามเหลือเกิน ยังอธิบายไม่จบเลย2,000 ล้านอ่ะโอ้โหคุณ ผม lucky จริงคือ2,000 ล้านผมได้มาจาก GM ครับเอางี้ดีกว่าไอ้เจ้าไอ้คนที่มันแวะเข้ามาเป็น developer ใช่ไหมเขาอยากตกแต่งร้านเล่นเขาเห็นผมเป็น player หน้าใหม่
คนสร้างสงสารปะครับ
น่าจะใช่ครับสงสารผมมั้งดูชื่อร้านดิ
เวทนา
ดูชื่อร้านดิผมว่าอันนี้ผมว่าจริงนะอาจจะเวทนาผมตรงที่ชื่อร้านเนี่ย นี่แหละครับผมมาเล่นเกมที่เข้าวางวันแรกก็อย่างนี้นะครับมี donate ขึ้นจอนะคุณผมลืมบอก
พี่ชายโตละ
มีโดขึ้นจอด้วยนะครับทุกคนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีผมมี donate ขึ้นจอนะครับ
ยกตัวอย่างเช่น ซื้อกระ
กระเช้าไงไปไหว้พี่ไงครับไหว้พี่เจซื้อกระเช้าไปไหว้พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> อยู่เป็น กระเช้า
กระเช้าจากกระ
กระเช้าจากกะอะไรดีวะกระเช้า จากกับผมเอง <laughs> จากกับผมครับ กระเช้าจากกับผม ครับคุณเจ กับผมเองครับ กระเช้าสวยๆจากกับผมวันดีดราก้อนบร
กระผมคือเด็กกระ
เด็ก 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 เด็กกะอะไรวะ เด็กกะอะไรวะ เอ้ยมิโยชิโอ้โหโปมาซะแล้วอ่ะคำนี้ก็อยู่ในหัวอยู่แล้วอ่ะ
โป กระตือรือร้น
อ๋อเออว่ะ
เหม
ทำไมกูคิดไม่ได้วะ เฮ้ย ผมสงสัยเราขี้เกียจเกินไงคิดมันมีคำนี้อยู่ในหัว <laughs> ไม่มีคำนี้อยู่ในหัวเลยอะรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะเอาจริงบนโลกใบนี้ รู้เดียวที่ดีที่สุดคือรู้งี้รู้งี้ก็น่าจะตอบว่ากระตือรือร้นก็ดีนี่หว่าเอ้ยทำไมโดนปั่นแปลกๆเลยนะ
80 บวกลบ
กลับมาอ่านชื่อกูตั้ง Life Info ว่าอะไรวะเนี่ย ใครเหงาเราพร้อมตอบ ว้าว โอเค โอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว <laughs> มาจ้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะ
แพนด้า
มาอุดหนุนร้านยาเยอะๆลูกพวกคุณแบบนิยมกินชอบกินหม่าล่ากันปะ ผมไม่ค่อยกินหม่าล่าแต่ว่าปกติผมล่าหมากินครับให้ทายครับผมหน้าช่างขนาดนี้ผม เหมาะกับคณะอะไรครับอันด้วยครับ
ออกแบบแฟชั่น
หรอเหมือนหรอเหมือนแฟชั่นหรอ
เสื้อผ้าเพื่อเกย์
เด รู
ผู้สูงอายุ
อันนี้น่าจะเข้าทางกว่านะผู้สูงอายุอะ
เอาดีๆ 555,455
ID ใช่ใช่ มันคือหนึ่งในการออกแบบอ่าใช่แต่ว่าไม่ใช่แฟชั่นครับ
ดีไซน์ไหมครับ มันเรียกว่าอะไรวะ
มันคือถาปัดครับมันคือถาปัดมันคือถาปัดครับใช่ผมเด็กถาปัดที่ยังเรียนไม่จบครับแล้วก็กำลังสร้าง Supermarket อยู่ตอนนี้ครับใช่ทุกคนเกลียดการอ่านนส
ถาปัดอ่ายยังไงบ้าง 55,444
ถาปัดอ่านยังไงบ้างอันนี้เป็นคำถามที่ดีโอเคมาเล่าต่อเล่าต่อการสอบผมจะไม่มี ข้อสอบอะครับ เราจะไม่ได้มานั่งสอบกันเหมือนคณะอื่นทั่วๆไปอะ get ปะ สมมติวิชาคณิตศาสตร์วิชาชีววิทยามานักเรียนมานั่งสอบลูกแล้วครูแจกกระดาษสอบอย่างนั้นอะผมไม่มีครับ ผมไม่มี อาจารย์แค่ เรียกมา รวมกันในคลาสแล้วก็บอกว่าเออเนี่ย สตู เอางี้ถาปัดเขาเรียกว่าเป็นสตูครับสตูดิโอ สตูนี้ final นะให้พวกเธอไปทำ อะไรอะโรงแรมมา เอาโรงแรมมาหนึ่งคนละที่อะโรงแรม โจทย์คือปึ๊บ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 ลูกค้าเป็นยังไง user แม่งเอาแต่ใจว่ะไอ้แม่งชอบแบบมีต้องมีจากุชี่นะต้องมีรถสปอร์ตต้องมีที่จอดรถให้เขามีหมาด้วยมีแมวด้วยแล้วก็มีต้องรับลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยให้เวลา3 วัน ไปปั้นมาไปเขียนแบบมา เราก็อ่ะโอเคกลับมาห้องปุ๊บใช้คอมครับทำงานเป็นหลักเอางี้ดีกว่าถาปัดจะเป็นอย่างนี้ จะอยู่กับคอมพิวเตอร์ กับกระดาษกับคอมพิวเตอร์อ่ะเราก็ใช้คอมพิวเตอร์ทำงานที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมว่าการสอบของผมอ่ะมันคือการทำโมเดลมันคือการที่เรามามี process งานไปโชว์ให้เขาดูอ่ะเป็นโปรเจคเตอร์อ่ะในโรงละครใหญ่ๆเลยนะ เราต้องใช้เวลาทำงานนะครับซึ่งมันก็กินเวลานอนของเราพอสมควรเหมือนกันนี่แหละถาปัดเลยเป็นที่มาครับว่าทำไมถาปัดแม่งนอนน้อยวะเพราะว่าเนี่ยครับการสอบผมเป็นอย่างนี้
มาออกแบบบ้านให้หน่อยครับ ขอแบบทัวร์มาร์เก็ต
น้ำแทบพุ่งดูจากการที่คุณเลือกคนออกแบบบ้านแล้วเนี่ยบ้านน่าจะเละนะครับรู้จักซินแสไหมคุณเจอะ
อะมาเล่าซินแส
โอเค ซินแส กับสถาปนิกซินแส กับ ซินแสกับสถาปนิกสองอย่างนะมันเกี่ยวกันยังไงแล้วมันเชื่อมโยงกันยังไงทำไมมีบ้านต้องมีซินแสคุณมองงี้ดีกว่าสถาปนิกคือนักออกแบบนะล้วนๆซินแสคือความเชื่อเมื่อใครสักคนอ่ะอย่างเช่นคุณเจก็ได้ มีเงินก้อนหนึ่งสัก10 ล้าน แล้วคุณเจสร้างบ้านใหม่อยากได้ไอ้10 ล้านเนี้ยให้มันเป็นบ้านสักหลังหนึ่งแบบจริงๆเป็นจังเลยนะพอเราจะสร้างบ้านด้วยเงินมหาศาลขนาดเนี้ยช่วยให้บ้านเราอ่ะมันเป็นอย่างอื่นที่มากกว่าบ้านอ่ะอย่างเช่นแบบตัวเรียกทรัพย์สินเขาเชื่อกันอย่างนั้นเป็นที่สิงสถิตของเทพ ถูกไหมแล้วหน้าที่เนี้ย ถามว่าใครรับผิดชอบ ตัดสถาปนิกออกไปได้เลยครับซินแสเข้ามามีบทบาทแต่ต้องขอวงเล็บไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่ทุกคนครับที่เขาจะเรียกซินแสมานะก็มีแค่บางคนที่เขามีความเชื่อแต่ซินแสไม่ใช่สถาปนิกนะครับไม่ใช่นักออกแบบซึ่งผมคนเดียวที่เป็นนักออกแบบผมถามกลับไปว่าพอเจ้าของบ้านอ่ะ เขาอยากให้บ้านของเขามีไอ้พวกความเชื่อพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องน้ำหนักของเจ้าของบ้านที่เขาจะไว้ใจอ่ะ เขาจะมอบให้ใครครับระหว่างคนออกแบบกับคนที่ เป็นเจ้าของความเชื่อ ก็ต้องซินแสดิถูกไหม เจ้าของบ้านก็ต้องให้กับซินแสเป็นคนแบบว่าตัดสินใจ ในหลายๆเรื่องเท่ากับว่าผมที่เป็นสถาปนิกครับผมต้องทำตามคำสั่งของซินแส ทั้งหมด พอเจ้าของบ้านขอมา แล้ว ในหลักความจริงแล้วอ่ะสมมติบ้านหนึ่งหลังอย่างเช่นประตูหรือบันไดนะ ประตูมาตรฐานเลยที่คุณเจเห็นทั่วไปอย่างที่บ้านคุณอ่ะ มันจะสูง2เมตรใช่ไหมถ้าถามผมนะผมเป็นสถาปนิกประตูมันสูง2เมตร 2.3 ครับถึง 2.5 อันนี้คือมาตรฐานที่ตลาดมีขายนะ ถ้าทุกคุณไปสั่งประตูที่ตลาด อย่างเช่นโฮมโปรหรืออะไรก็แล้วแต่มีครับ 2.3 มีแต่พอใช่ถูกต้อง
สเกลพังหมด 55,445
ใช่ นี่แหละคือเรื่องจริงนี่แหละคือหน้าที่ของซินแสครับ แสดงว่าคุณเข้าใจ ซินแสก็จะเดินมา 2.3 มันไม่ได้นะ มันต้อง 2.78 อะไรเงี้ย ลงท้ายเลข8เอ้ย 2.79 ลงท้ายเลข9เป็นเลขมงคล เป็นทางผ่านของเทพเทพชอบเทพจะรู้สึกว่าเดินมาแล้วมันยินดีมันต้อนรับเทพจะเข้ามา แต่มันก็เลือกไม่ได้เนาะถ้าเกิดว่าเราอยากรับงานนะ มันก็คือเงินอะ เราต้องปรับตัวมันยุคใหม่ละเราจะปฏิเสธงานก็ไม่ได้ ต้องปรับตัว ในเมื่อเราต่อต้านไม่ได้เข้าร่วมแม่งเลยกูเข้าร่วมก็ได้วะไอ้เหี้ย กูซื้อตำราซินแสมาอ่านก็ได้วะครับผมเป็นไงวันนี้ได้นิทานก่อนนอนได้narxaอย่าลืมกันนะอย่าลืมกันนะเดี๋ยว stream วันหน้าก็มาดูกันด้วยนะยังไงทุกคนทางบ้านก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยนะเข้าหน้าฝนจริงจังละ ก็ระวังไม่สบายกันด้วยครับ กินข้าวกินยา
ฝันดีล่วงหน้าครับ โกโก้
ครับผมฝันดีครับคุณเจฝันดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม